บทที่หกสิบเก้า ถ้ำลับบนผาน้ำแข็ง ฟ้าสางสว่างไม่นานปรากฏชายชราหลังค่อมผู้หนึ่งวิ่งตะบึงถึงเชิงเขาซองสัวชายชราหลังค่อมถือกระบี่เล่มหนึ่งแต่ไม่มีฝักกระบี่เพียงใช้ผ้าขาดเพื่อหนึ่งพันตัวกระบี่ไว้ มันเหลียวมองเส้นทางเมื่อข้ามาจวบจนแน่ใจว่าไม่มีคนไล่ล่าตามสีหน้าค่อยปรากฏแววภาคภูมิขึ้นพอตัดผ่านพุ่มไม้แถบหนึ่งก็เป็นยอดเขาซองสัวมันเงยหน้ามองแวบหนึ่งเห็นยอดเขาหิมะสูงเสียดเมฆเมฆหมอกลอยคลอเคล้าไม่อาจเห็นยอดสุดบริเวณไหล่เขาสะท้อนแสงสีขาวแถบหนึ่งทราบว่านั่นเป็นผาน้ำแข็งชายชราหลังค่อมกวาดตามองรอบข้างไม่พบเห็นหาแสงแม้แต่เงาต้องครุ่นคิดขึ้น นางคงขึ้นเขาไปแล้วตอนนี้ไม่แน่นักว่าเฉิดปากจนสูงชันโอโรเราอยู่ที่ใดบนผาน้ำแข็งมันมองดูกระบี่วิญญาณโลหิตในมืออดยิ้มออกมาไม่ได้เมื่อคืนนับว่าโชคดีจริงๆหากไม่ใช่หงพิตาทองถูกเง็กเสียงบุญกระตุ้นโทสะน่ากลัวตนยากจะขโมยกระบี่มาได้นึกถึงเง็กเสียงบุญอดสงสัยใจไม่ได้แสดงแน่ชัดขณะที่มันหยิบฉวยกระบี่ปลอมนางก็อยู่ในลานตึกใบไม้ร่วงที่เสียดแทงดวงตาใบนั้นคงไม่ใช่พัดปลิวมาโดยบังเอิญหากแต่เป็นนางสัตว์ผู้มาปลุกมันจากภวังค์รันจวนแต่มันกลับไม่พบเห็นร่องรอยของนางหลังจากนั้นมันพอจากไปคงเป็นนางชักนำหงพิตาทองไปยังดงไม้มีนำซ้ำใช้แผ่นจักจั่นทองลอกคราบอย่างรวดเร็วปลอมแปลงพูดคร่าชีวิตในสีปีศาจเป็นผู้คลุมหน้าชุดดำตอนนั้นไม่เพียงตบตาผู้คน กระทั่งตนเองยังหลงกลเรื่องเหล่านี้ดูไปน่าแตกตื่นแต่ยามฉุกละหุกนางกลับกระทำได้อย่างแนบเนียนหากเรียนเป็นต้นน่ากลัวยังจำไม่ได้เช่นนี้เป็นว่านางต้องได้รับการชี้แนะจากยอดคนแต่ที่ชี้แนะวิชาฝีมือแก่นางเป็นใครชายชราหลังค่อมเดินพลางครุ่นคิดพลางมันไม่เคยรู้สึกติดค้างผู้คน แต่ตอนนี้รู้สึกติดค้างเง็กเสียงบุญมากไปแล้วนับแต่แยกจากกันการกระทำของนางไม่ใช่เพื่อนางเองหากแต่เพื่อมันตอนนี้มันรู้สึกเสียใจแล้วครุ่นคิดขึ้น หลังจากเสร็จเรื่องที่สองหงสัว เรากลับต้องไปสอหานางนางสมควรกลับภูเขาลู่สัวแล้ว โดยไม่รู้สึกตัวปีนขึ้นสูงหลายสิบวาอย่างแช่มช้าทำเลยอดเขาลาดชันขึ้นบางแห่งไม่สามารถยังเท้าได้ มีนำซ้ำตามก้อนหินเต็มไปด้วยตะไคร่สีเขียวหากไม่ระวัง อาจพลัดตกลงจากยอดเขาสำหรับกับชายชราหลังค่อมต่อให้ยอดเขาลาดชันกว่านี้ก็ไม่นำพาก้มหน้าปีนป่ายในใจยังนึกถึงเง็กเสียงบุญและเหตุการณ์ลี้ลับเมื่อคืน ขึ้นไปอีกหลายสิบวาพลันรู้สึกใต้เท้าลื่นบุบรีบเกร็งลมปราณกระโดดขึ้นบนหินผาก้อน พอก้มศีรษะลงเห็นพื้นใต้เท้าสว่างขาวโพลงล้วนเป็นก้อนน้ำแข็ง มีแต่หินผาที่ยื่นออกมาเคลือบคลุมด้วยน้ำแข็งเบาบางชั้นหนึ่ง ยังเห็นสีก้อนหินได้ ชายชราลังค่อมเงยหน้าขึ้นเห็นสายคาดสีเงินยวงเส้นหนึ่งล้มคาดอยู่กึ่งกลางยอดเขาแสงอาทิตย์ส่องต้องสายคาดสะท้อนเป็นสีสันดังรุ้งขาวงดงามจับตายิ่งดังนั้นครุ่นคิดที่นั้นคงเป็นผาน้ำแข็งแล้วแต่ไฉนไม่เห็นหาเสียงหรือนางขึ้นสู่ผาน้ำแข็งเพียงลำพังหรือมันเกร็งลมปราณอึดหนึ่งพุ่งฝ่าความหนาวเหน็บขึ้นไปหลายวากระโดดขึ้นลงหลายครั้งทะยานขึ้นไปบนผาน้ำแข็งแห่งหนึ่งผาน้ำแข็งคล้ายฉากหยกธรรมชาติสูงประมาณสิบวาราบเรียบดังกระจกเป็นเงาวาววับเพียงแต่อากาศเหน็บหนาวสุดทนทานชายชราดังค่อมรีบโคจรพลังต่อต้านความหนาววาดมองสองฝ้าข้างผาน้ำแข็งในเลยมีร่องรอยของหาเสียงแม้แต่เงาต้องครุ่นคิดขึ้น อาจบางทีโกนเอียน้อยรักสนุกเห็นภาพธรรมชาติพิสดารเช่นนี้จึงอ้อมไปยังหลังผา ดังนั้นร้องเรียกว่าฮาโกเนียขุนเขารอบข้างบังเกิดเสียงสะท้อนฮาโกเนียดังมาแต่หาได้ยินหาเสียงขานตอบไม่ชายชราหลังค่อมคอยคิดว่าไม่ถูกต้องรีบอ้อมไปตามผาน้ำแข็งหลังจากวนเวียนรอบหนึ่งยังไม่พบเห็นร่องรอยของหาเซ็งมันร้อนรุ่มใจขึ้นมาแล้วหาเซ็งไปที่ใดหรือปีนป่ายขึ้นบนยอดเขาแล้วพอเงยหน้าขึ้นบนยอดเขาปรากฏเมฆขาวปั่นป่วนดูไม่ออกว่าบนยอดเขาสูงเท่าใดเพียงที่นี้ก็หนาวเหน็บสุดทนทานบนยอดเขาย่อมยิ่งเย็นเยียบเสียดกระดูกชายชราหลังค่อมก้มศีรษะมองไปยังเชิงเขาเห็นลงไปอีกไม่กี่วาก็ปรากฏเมฆหมอกลอยคลอเคล้าแสงอาทิตย์ส่องต้องเมฆหมอกสะท้อนเป็นสีสันผิดแผกแตกต่างเมื่อเป็นเช่นนี้ไม่มีปัญญาสอบพบหาเสียงแล้วยืนตะลึงลานชั่วขณะพลันปรากฏลมเย็นหอบหนึ่งกันโชกมาร่างถึงกับสั่นสะท้านอีกครั้งชายชราหลังค่อมใจหายว่าทีนี้หนาวเหน็บยิ่งหากอยู่นานไปก็เกรงว่าต้องแข็งตัวตายบนภูเขามันยามกระทันหันไม่ทราบสอบพบหาเซ็งอย่างไรต้องกวาดตาไปยังผาน้ำแข็งอีกครั้งพลันเห็นน้ำแข็งบนยอดเขาแหว่งชำรุดไปก้อนก้อนน้ำแข็งที่ตกลงมาทิ้งอยู่บนพื้นชายชราหลังค่อมสะอึกไปเก็บก้อนน้ำแข็งขึ้นมาถึงกับใจสั่นสะท้านดูจากริ้วรอยบนก้อนน้ำแข็งแสดงว่าชายโลหะทุบกระหน่ำมีน้ำซ้ำรอยทุบยังทิ้งสนิมเหล็กอยู่จุดหนึ่งเมื่อเป็นเช่นนี้แสดงว่าก่อนหน้านี้มีคนรุดมามีหนำซ้ำยังปีนขึ้นผาน้ำแข็งดูจากสนิมเหล็กบนก้อนน้ำแข็งอาวุธของคนผู้นี้ไม่ใช่อาวุธทั่วไปของชาวยุทธจักรชายชราหลังค่อมกล่าวอย่างสงสัยใจหรือหาเซ้งคิดทลายผาน้ำแข็งนี้สอหาอาวุธอีกเล่มหนึ่งขึ้นเขาหรือแต่แล้วรู้สึกไม่ถูกต้องกระบี่ประกายเขียวของหาเซ้งคมกล้าเพียงไหนยังต้องใช้อาวุธอื่นยังมีคนผู้นี้ทะยานขึ้นผาน้ำแข็งสูงสิบกว่าวาพลังฝีมือคล้ายเหนือล้ำกว่ามันหาเซ้งไหนเลยกระทำได้พลันบังเกิดความคิดประการหนึ่งวูบเข้าสู่ห้วงสมองแทบอุทานออกมาครุ่นคิดขึ้นหรือเป็นจอมอสุภะกระดูกขาวคบคิดถึงตอนนี้ต้องสยบกายด้วยความหนาวเหน็บหาเซ้งหากพบผ่านคนผู้นี้ไหนเลยมีชีวิตรอดได้ มันเพ่งตามองผาน้ำแข็งรอยทุบบนยอดผาแม้ปกคลุมด้วยเมฆหมอกแต่มันมีสายตาคมกล้าเพียงไหนดูออกว่าเป็นเงาดำจุดหนึ่งชายชราหลังค่อมยิ้มอย่างเย็นชาทราบว่านั้นเป็นปากถ้ำแห่งหนึ่งไม่ต้องคาดคิดก็ทราบได้เบื้องบนเป็นที่ซ่อนตัวของจอมอสุภะกระดูกขาวแต่เป็นผู้ใดปลดปล่อยจอมอสุภะกระดูกขาวออกมาหรือมันไม่รักษาคำสั่ง ออกจากห้องใต้ดินของอารามนักพรตเองตอนนี้มันไม่มีเวลาสืบสาวเรื่องราวนี้ปัญหาเฉพาะหน้าคือช่วยหาเซ้งออกมาก่อนกระทั่งหนึ่งคัมภีร์หนึ่งกระบี่ซุกซ่อนอยู่ที่ใดมันก็ไม่นำพาแล้วชายชราหลังค่อมพลันยืดตัวตรงเพ่งตาวาววับจ้องมองเงาดำในเมฆหมอกจุดนั้นมันเชื่อมั่นว่าตนเองสามารถขึ้นไปแต่กังวลว่าก่อนที่ตนจะยืนหยัดมั่นจอมอสุภะกระดูกขาวอาจลงมือล่อปรทุดเกรงว่าอยากที่จะหลบรอดได้มันกวาดตามองรอบข้างพลันพลิ้วปราดไปด้านข้างห่างจากปากถ้ำนั้นยี่สิบสามสิบวาพลันเกรงลมปุราณอึดหนึ่งกวัดแกว่งสองแขนดุจอินทรีมหึมาลอยตัวขึ้นไปสามสี่วาแผ่พุ่งพลังใส่ปลายนิ้วทิ่มใส่ผาน้ำแข็งหยิบยืมสภาวะทิ่มดัชนีลอยตัวขึ้นอีกครั้งกระทำติดต่อกันสองครั้งค่อยพลิกตัวขึ้นบนยอดผามันหอบหายใจเบาๆเคลื่อนกายไปยังปากถ้ำเห็นเนื้อปากถ้ำเป็นหินก้อนใหญ่สองก้อนบรรจบเฉียงเฉียงกันหิมะน้ำแข็งลื่นไหลลงสู่สองฟากข้างดังนั้นปากถ้ำไม่มีน้ำแข็งปิดคลุมถ้ำแห่งนั้นดูเพลิดเพลินลึกล้ำยิ่งก้อนหินปากถ้ำผนึกด้วยน้ำแข็งเบาบางชั้นหนึ่งปากถ้ำเงียบสงัดปราศจากซุ้มเสียงชายชราหลังค่อมลังเลเล็กน้อยขณะจะสาวเท้าเคลื่อนกายพลันบังเกิดเสียงดังสดใสร่างจมวูบลงถึงกับสถานเฮือกเกร็งลมปราณถอยปลาดไปหลายเสียพอก้มศีรษะลงพบว่าตนเองเหยียบน้ำแข็งแตกไปส่วนหนึ่งรอยแตกปรากฏสายน้ำไหลหลั่งออกมาชายชราหลังค่อมรู้สึกประหลาดใจ บนยอดเขาที่เหน็บหนาวละแวกปากถ้ำไฉนมีน้ำขังน้ำใต้ผิวน้ำแข็งเหตุใดไม่แข็งตัวมันขบคิดเล็กน้อยพลันเข้าใจในบัดดลครุ่นคิดขึ้นใช่แล้วถ้ำนี้ต้องทอดถึงใต้ผิวภูเขาอุณหภูมิใต้ผิวภูเขาค่อนข้างสูง ดังนั้นหิมะน้ำแข็งใกล้ปากถ้ำไม่สามารถผนึกแข็งตัวเพียงผนึกเป็นน้ำแข็งเบาบางชั้นหนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้มีปัญหาแล้วยิ่งใกล้ปากถ้ำผิวน้ำแข็งยิ่งเบาบางน้ำใต้ผิวน้ำแข็งลึกปานใดไม่สามารถยังวัดได้จะเข้าใกล้ปากถ้ำอย่างไรลมหนาวพัดกรูเกลียวมานับว่าเย็นเยียบเสียดกระดูกชายชราหลังค่อมสยิวกายอย่างหนาวเหน็บรีบเกร็งลมปราณต้านทานไว้ทราบว่าสถานที่นี้ไม่อาจรอนานได้ได้แต่สืบเท้าไปอีกหลายก้าวคำนวณว่าบรรลุถึงบริเวณผิวน้ำแข็งพลันเกร็งลมปราณอึดหนึ่งสะกิดน้ำแข็งพุ่งปราดไป สองแขนกลางอ้าหุกขาใช้ทุ่งทาวิหกคืนรวงรังสาดพุ่งไปยังปากถ้ำ เพียงยังเท้าลงที่ปากถ้ำก็โคจรพลังไปรอบกายเกรงกำลังใส่สองแขนโถมเข้าสู่ถ้ำ จริงดังคาดหมายพอเข้าสู่ถ้ำรู้สึกร่างกายอบอุ่นที่เหนือความคาดหมายคือไม่เห็นมีคนโลภประทุษชายชราหลังค่อมระบายลมหายใจจากปากยังคงระวังป้องกันจอมอสุภกระดูกขาวปรากฏกายเดินลึกเข้าไปสิบกว่าวาไม่ได้ยินซุ้มเสียงใดมีหนำซ้ำภายในถ้ำอบอุ่นดุจฤดูใบไม้ผลิภูมิประเทศยิ่งมายิ่งลาดต่ำลงเพียงแต่ภายในมืดทะมึนหากไม่ใช่เป็นคนฝึกวิชาบูกระทั่งเส้นทางก็ไม่อาจเห็นชัดตา เข้าไปอีกหลายวาถ้ำศิลาพลันลดเลี้ยวขวา พอบรรลุถึงทางโค้งค่อยได้ยินซุ้มเสียงผู้คนแว่วออกมาชายชราหลังค่อมรีบยืนแนบชิดผนังเงี่ยหูสดับฟังได้ยินคนผู้หนึ่งหัวเราะฮือฮากล่าวว่าทารกหญิงเจ้ายังถือดีอีกหรือนี่เป็นสถานที่ใดต่อให้มันเป็นใครก็ไม่มีปัญญาเข้าใกล้ถ้ำนี้ได้ จบบทที่หกสิบเก้า